สวัสดีตอนเย็นค่ะน้องๆ FC พี่แป้งทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งจะมาแจกโค้ดเนื่องในกิจกรรมวันฮาโลวีนนะคะ น้องบอกเลยว่ามีใครอยากได้บ้างต้องฟังคลิปให้จบกันแล้วแหละซึ่งของที่พี่แป้งจะมาแจกนะคะ มันจะเป็นโค้ดนะคะน้องๆซึ่งมันจะเป็นหัวตัวตลกที่ทาง Roblox เนี่ยเขาเป็นคนสร้างเลย แต่แอบเสียดายนิดนึงนะคะน้องๆมันไม่มีเอฟเฟกต์แต่ไม่เป็นไรของฟรียังไงก็อยากได้ ซึ่งของชิ้นนี้เนี่ยมันได้หมดเขตไปแล้วนะคะ แต่ถ้าใครมีโค้ดก็สามารถได้ของชิ้นนี้เช่นกัน บอกเลยว่ามันเป็นของ rare ที่จะไม่เอากลับมาขายอีกต่อไปแล้ว ซึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ของพี่แป้งนะคะ เพื่อตอบแทนนะคะที่น้องๆเนี่ยมาดูคลิปพี่แป้งชมทุกวันเลย แล้วก็มากด Subscribe ใกล้จะถึง 400,000 sub แล้วค่ะ และก็จะเป็นของขวัญในวันฮาโลวีนและต้อนรับการเปิดเทอมของน้องๆนั่นเอง ถ้าน้องๆอยากให้พี่แป้งนะคะ อยู่สอนรับของฟรีกับน้องไปนานๆ เวลาพี่แป้งลงคลิปน้องๆช่วยมาดูและกดไลค์ให้พี่แป้งเยอะๆเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะน้องๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า การที่น้องๆจะได้โค้ดของฟรีชิ้นนี้จากพี่แป้งจะต้องทำยังไงบ้างเราไปฟังกัน กติกามีดังนี้ 1. น้องๆจะต้องกดติดตามช่องพี่แป้งก่อนนะคะ จากนั้นก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยล่ะ 2. ให้น้องๆคอมเมนต์มานะคะ ว่าเหตุผลที่น้องอยากได้โค้ดอันนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไร 3. ให้น้องๆนะคะ ตามเพื่อนหรือชวนเพื่อนนะคะ มากดไลค์คอมเมนต์ของน้องๆนะคะ ใครที่มีคนกดไลค์ในคอมเมนต์ของน้องๆเยอะที่สุดพี่แป้งก็จะเรียงลำดับลงไปเลยค่ะ ซึ่งบอกก่อนนะคะว่าพี่แป้งแจกเยอะไม่ต้องห่วงว่าใครโดนกดไลค์น้อยหรือกดไลค์เยอะนะคะ มีสิทธิ์ได้เหมือนกันกติกาข้อถัดไปนั่นก็คือ น้องๆจะต้องเข้า Discord ของพี่แป้งนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้า Discord ของพี่แป้ง สามารถสมัครและกดเข้ามาได้นะคะ นี่ดูตามนี้ได้เลย มันจะมีลิงก์ใต้คลิปของพี่แป้งทุกครั้งอยู่แล้วนะคะ ซึ่งน้องๆจะต้องเข้ามาเพื่อส่งหลักฐานนะคะ และรับโค้ดจากพี่แป้งไป และข้อสุดท้ายนั่นก็คือ น้องๆจะต้องเข้า Open Chat ของพี่แป้งด้วยนั่นเอง ซึ่งบอกก่อนเลยนะคะน้องๆของขวัญที่พี่แป้งเอามาให้น้องที่เป็นโค้ด Roblox item เนี่ยพี่แป้งควักเงินซื้อของพี่แป้งเองนะคะเลยอยากให้น้องๆเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆซึ่งพี่แป้งนะคะจะประกาศรายชื่อในวันที่ 31 ตุลาหรือวันฮาโลวีนนั่นเองน้องๆจะได้มีใส่คืนนั้นเท่ๆไปเลย อย่าลืมนะคะน้องๆคอมเมนต์แล้วตามเพื่อนมากดไลค์คอมเมนต์ของน้องๆเยอะๆนะคะ ยิ่งพี่แป้งเห็นว่าน้องๆคนไหนที่มีคอมเมนต์เยอะเนี่ยมันจะสะดุดตาพี่แป้งแน่นอน อย่าลืมนะคะทำตามกติกาให้ครบ ใครทำไม่ครบ ถือว่าสละสิทธิ์ไม่ได้แน่นอนนะคะหากน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ ถ้าอยากให้มีกิจกรรมแจกโค้ดฟรีแบบนี้อีกนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวพี่แป้งจะมาทำเรื่อยๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า